สวัสดีค่ะ พบกับ อาจารย์วิภารัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทาง Data Science ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำความรู้จักกับตัวหลักการนำเข้าข้อมูลด้วยกระบวนการของตัว อี ที แอล กับตัว Big Data นะคะ ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะเรียนในส่วนของเรื่องนี้นะคะ อี ที แอล คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ข้อความหมายของ อี ที แอล ก่อนเลยนะคะ อี ที แอล ตรงนี้ย่อมาจาก Extract Transfer แล้วก็ Load นะคะ ลักษณะของตัว Extract ก็คือการดึงข้อมูลนะคะ โทษทีนะคะ เป็นการ transform นะคะ transform ข้อมูลแล้วก็โหลดข้อมูล โหลดข้อมูลลงไปในระบบที่เราต้องการวิเคราะห์นะคะ พูดถึงที่มานะคะของตัว Big Data นะคะ ว่าทำไมถึงต้องการที่จะอยากวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับ Big Data สืบเนื่องจากว่าปัจจุบันตัวข้อมูลที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าที่ลอยอยู่ในบนเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากมายมหาศาลนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ ก็เป็นข้อมูลที่หลายบริษัทมีความต้องการที่อยากจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้ เพื่อนำมาวิเคราะห์ในการใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ การทำการตลาดนะคะ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการ วิเคราะห์ ข้อมูลเพื่อที่จะ ทำผลิตภัณฑ์หรืออะไรออกมาก็ตามนะคะ ตรงนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถัดมานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ข้อมูลที่ที่เรา คุ้นเคยกันนะคะ อย่างเช่นข้อมูลที่อยู่บน Facebook อยู่บน Google นะคะ อยู่บน Yahoo เป็นต้นนะคะ ข้อมูลพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างนะคะ ซึ่งกรณีที่เป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัว อี ที แอล กับระบบเดิมที่เป็นตัว Data Warehouse ซึ่งใช้ตัว Business Intelligence นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ วิเคราะห์ข้อมูลค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ใหญ่มาก ซึ่งถ้าเกิดกรณีเราทำข้อมูลใหญ่ๆ กับข้อมูลที่เป็นโครงสร้าง การวิเคราะห์หรือว่าการ analyze ตรงนั้นจะจะทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็เลยสามารถก็เลยทำการวิเคราะห์ข้อมูล บนพื้นฐานของตัว Apache Hadoop Apache Hadoop ตัวนี้คือตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Open Source นะคะ ที่มีการวิเคราะห์ข้อมูล สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลลักษณะที่ไม่เป็นโครงสร้างได้ แล้วก็ลักษณะของการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์แบบกระจายนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยจะสามารถวิเคราะห์ได้ละเกี่ยวกับข้อมูลที่มีลักษณะไม่เป็นโครงสร้างหรือว่าข้อมูลจำนวนมหาศาลนะคะ รู้จักเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับตัว Apache Hadoop นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น framework นะคะของการประมวลผลนะคะแบบขนาดหรือว่าแบบกระจายนะคะ หัวใจหลักนะคะก็คือการ map reduce นะคะ ซึ่งข้อมูลนะคะจะถูก ทำเป็นตัว data set นะคะ แล้วก็จะถูกโหลดไว้ในตัว เอช ดี เอฟ เอส เอช ดี เอฟ เอส นะคะ ตรงนี้ก็คือตัว Hadoop Distributed File System นะคะ ก็คือลักษณะของระบบไฟล์ที่มีการประมวลผลแบบกระจายนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็จะมีตัว Data Set ที่จะถูกแบ่งเป็นส่วนเล็กๆนะคะ แล้วก็ถูกนำไปประมวลผลอย่างอิสระนะคะ ด้วยวิธีการ Map Reduce นะคะ ตรงนี้นะคะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องมีทักษะสูงด้าน Computing นะคะ ก็คือสามารถที่จะทำการประมวลผลตรงนี้ได้นะคะ ถัดมานะคะ มีเครื่องมือที่ช่วยการทำงานสำหรับตัว อี ที แอล นะคะ หรือว่าตัว Extract Transform Load ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันสำหรับตัว Hadoop นะคะ ก็คือ Apache Flume นะคะ แล้วก็ตัว Apache Sqoop นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่ดึงข้อมูลนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวที่ดึงข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างนะคะ แล้วตัวที่สองตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่ดึงข้อมูลลักษณะที่มีโครงสร้างนะคะ อ่ะมาดูหลักการนำเข้าข้อมูลด้วยกระบวนการ อี ที แอล นะคะ ก็คือตรงนี้จะมีการ extract นะคะ ก็คือการดึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ต้องการเข้ามาก่อนนะคะ จากนั้นก็มีการ transform ข้อมูลนะคะ เปลี่ยนแปลงข้อมูลให้เหมาะสม เหมาะสมในที่นี้ก็คือเหมาะสมกับโมเดลของเรานะคะ ที่เราต้องการที่จะนำไปวิเคราะห์นะคะ ตรงนี้เราต้องทราบเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าโมเดลที่เราจะใช้งานต้องการข้อมูลประเภทไหนยังไงบ้างนะคะ จากนั้นก็จะมีการโหลดข้อมูลนะคะ ส่งต่อเข้าไปยังปลายทางนะคะ เพื่อนำเข้าไปประมวลผลนะคะ ซึ่งตรงนี้เดิมทีก็จะเป็นลักษณะของการส่งเข้าไปที่ตัว Data Warehouse นะคะ แต่ว่าที่เรากำลังพูดถึงก็คือลักษณะของตัว Big Data ตัว เอช ดี เอฟ เอส ก็จะเป็นตัวที่เหมาะสมในการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ เรามาดูสถาปัตยกรรมนะคะที่เป็นตัว อี ที แอล แบบดั้งเดิมก่อนนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่า step แรกของการ ดึงข้อมูลโหลดข้อมูลดึงข้อมูลแล้วก็ทำการ transform ข้อมูลแล้วก็การโหลดข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะทำกับข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างนะคะ แล้วก็ แหล่งข้อมูลที่เป็นโครงสร้างตรงนี้สามารถที่จะได้มาจากไหนนะคะ ก็อย่างเช่นตัวระบบ อี อาร์ พี ตามบริษัทที่เราที่เรามีข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นเว็บไซต์ traffic ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มองเหมือนจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้าง แต่สุดท้ายแล้วขั้นตอนของการ process นะคะ ตัว transform ข้อมูลจะถูก transform ในรูปแบบที่มีโครงสร้าง เพื่อที่จะไปทำการประมวลผลนะคะ จากตัว สถาปัตยกรรมของตัว ETL แบบเดิมนะคะ ก็คือทำการโหลดข้อมูลมานะคะ แล้วก็พักข้อมูลไว้นะคะ ก่อนที่จะมีการโหลดข้อมูลเข้าสู่ตัว Data Warehouse นะคะ ซึ่งไอตัว Data Warehouse ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีการพยายามที่จะปรับข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของตัวตาราง แล้วก็ตัวตารางที่ที่ที่มีก็คือจะต้องเป็นตารางที่น้อยที่สุด เป็นไปได้ก็คือหนึ่ง table นะคะ ก็จะก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกในการที่จะทำข้อมูลกับตัว Data Warehouse นะคะ ถัดจากนั้นก็คือจะได้ตัว Data Mart นะคะ ตัว Data Mart ตรงนี้จะเป็นตัว Dimension นะคะของตัวข้อมูลที่จะทำที่จะนำมาวิเคราะห์ถัดไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นโครงสร้างนะคะอ่ะเปรียบเทียบกับลักษณะของตัว ETL สำหรับตัว Big Data ด้วย Apache Hadoop นะคะ ลักษณะนี้ก็คือสังเกตว่าเดิมทีเราจะทำรูปแบบข้อมูลที่เป็นโครงสร้างใช่ไหมคะ ก่อนที่จะนำไปวิเคราะห์ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ ตัว Apache เขาจะมีอยู่ตัวดึงข้อมูลอยู่ สอง ตัวก็คือตัว Sqoop กับตัว Flume นะคะ ซึ่งดึงข้อมูลลักษณะที่เป็นโครงสร้างแล้วก็ไม่เป็นโครงสร้างมานะคะ จากนั้นตรงนี้จะส่งไปที่ตัวตัว Data Science เลยนะคะ ก็คือเข้าสู่ระบบของของตัว เอช ดี เอฟ เอส เลยนะคะ ตรงนี้มีการแปลงข้อมูลต่างๆนะคะ ก็คือถูกส่งไปตัวที่ถูกส่งไปที่ตัว เอช ดี เอฟ เอส เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการทำงานของ Apache Flume นะคะสำหรับข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้าง ก็คือตัวอย่างข้อมูลก็จะเป็นในโลกของ Cloud Social Twitter หรือว่า Web Server ต่างๆนะคะ ตัว Flume ก็จะโหลดข้อมูลลักษณะไม่เป็นโครงสร้างมา แล้วก็ส่งต่อไปที่ตัว เอช ดี เอฟ เอส เพื่อช่วยในการประมวลผลถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว Apache Sqoop นะคะที่โหลดข้อมูลที่เป็นโครงสร้าง โครงสร้างในที่นี้ก็คือระบบ Relation นะคะ Database ตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Oracle MySQL นะคะ จะจะโหลดด้วยตัว Sqoop ตรงนี้ แล้วก็ถูกส่งไปที่ตัว เอช ดี เอฟ เอส เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะพูดถึงลักษณะคร่าวๆของตัวการทำงานสถาปัตยกรรมที่เป็นตัว ETL ของตัวแบบเดิม แล้วก็ ETL แบบตัว Big Data นะคะ ในส่วนนี้ก็ก็จะจบในส่วนของการเรียนรู้ใน section นี้เท่านี้นะคะ